ได้ครับ ราดข้าวเป็นกับข้าวได้ครับ
ร้านอร่อยครับนี่ ขายยังไงครับ ร้านข้าว
ได้สองอย่าง60ครับ
สองอย่างเท่าไหร่นะครับ
60
60มาจากไหนครับ
นครครับ
นครศรีธรรมราชเลยแท้ๆเลยนะครับนี่ อย่างนี้ทั้งลูกเท่าไหร่ครับ
ดาวเค็ม15ครับถ้าดาวจืด10
ดาวจืด10ดาวเค็ม15นะครับ
ราดข้าวนะครับ
ทำที่นี่เลยเหรอ
ถ้าราดสองอย่างก็ราดสองอย่างก็60นะครับมากันเลยนะฮะนี่ร้านเด่นร้านดังฝากด้วยนะครับข้าวแกงเมืองคอนนะครับ
ครับแล้วเนี่ยทำตรงนี้เลยครับ ครับ
มีงานธงฟ้าชายแดนนะครับตอนนี้นะฮะ อันนี้ทอดอะไรครับไหนหันมาดูหน่อยนะครับทอดอะไรครับนี่เต้าหู้
เต้าหู้ใส่พะโล้
อันนี้ขายอะไร ข้าวขาหมูนะครับจานเท่าไหร่ครับ60 บาทนะครับนี่มาเลยนะครับนี่ แม่ค้าเดี๋ยว9 โมงก็จะพร้อมกันนะครับนี่ อันนี้ก็มีของคนบ้านเราสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับปลากรอบมากร้านนี้ ปลากรอบขายไงครับ
เผ็ดไก่ด้วยนะถุงละ20 บาท
20 บาทอันนี้อะไรครับ
25 บาทนี่ผัดเผ็ดไก่สูตรโบราณเลยนะ
ผัดเผ็ดไก่นะครับ นี่ก็มีกุนเชียงนะครับมีพิซซ่านะครับ ส้มตำนะฮะ ธงฟ้านะครับ นี่ สวัสดีครับอันนี้มาจากสมุทรสาครฝากร้านด้วยนะครับอะไรเด็ดนะครับร้านนี้ เด็ดทุกอย่างนะครับของทะเลนะครับมาเลยนะฮะ ของแน่นครับ งานกาชาดย่อมๆเลยนะฮะนี่ ของกินของใช้แคบหมูจาก ที่ไหนครับ ที่โลกอ๋อถุงใหญ่ก็100นะฮะ ครับ โอ้อันนี้กำลังทอดเลยไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาทนะครับนี่กำลังทอดน้ำมันใสๆเนี่ยเช้าอยู่เลย นะครับ10 บาทฝากร้านด้วยนะครับอันนี้ก็ของดอง อันนี้มาจากไหนครับโพธารามของแท้โพธารามจังหวัดอะไรฮะ ราชบุรีนะครับหัวไชโปนะครับกระเทียมดองนะฮะ นาทีทอง2 กล่อง ซื้อ2แถม1นะครับรังนกแท้นะครับนี่ สวัสดีครับรังนกแท้จากที่ไหนครับ
ไหนคะเป็นวัตถุดิบของปากพนังค่ะ
ปากพนังจังหวัด
นครศรีธรรมราช
เอาตัวไหนมาโชว์หน่อยดิตัวหนึ่งอันไหนดี
อันไหนคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 550 ค่ะ6ขวดใหญ่ค่ะ6ขวดใหญ่75ซีซีค่ะ
มีกี่ขวดครับ อ๋อ โอเค
แต่เฉพาะงานธงฟ้า2กล่องฟรี1กล่องค่ะ
อ๋อ โอเคปึงปังแน่นอนปึงปังแน่นอนนะครับร้านนี้
ส่งทั่วไทยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็มาจากพี่มาจากไหนครับ มาจากที่ไหนนะฮะ ระยองแท้นะครับนี่ระยองระยองนะครับของระยองนะฮะ นี่อันนี้มะขามครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดี สวัสดีครับ มะขามขายไงครับมะขามอันนี้
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่ฮะ
เฉพาะวันนี้เฉพาะที่นี่เฉพาะ3วันนี้เท่านั้น80 บาท
อ๋อ 80 บาทโอ้โห
เลือกได้ด้วยนะ
เลือกได้ด้วยนะครับ80 บาทนี่สาวสวยมาเองเจอกันงานกาชาดแล้วปีนี้ กาชาดมาไหม
ปีนี้เข้าริมน้ำด้วยค่ะริมน้ำจะอยู่หน้าสวนโซนโอท็อปค่ะ
เข้าริมน้ำด้วย โอเคแล้วเจอกันนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้ก็ข้าวแตนอีป้าลำปางนะครับนี่ของเขาเดี๋ยวจะมาทอดอันนี้รอทอดใช่ไหมครับ
ทอดมาแล้วนะ
ทอดมาแล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้แคนดิด
แคนดิดนะฮะฝากร้านด้วยครับของป้า แตนลำปางนะครับนี่
จ้า
ก็
ขอบคุณค่ะ
โคกวุ้นครับโคกวุ้นดูโคกวุ้นหน่อยขายไงครับโคกวุ้น
ค่ะ
โคกวุ้นขายไงครับ
ขายคนละ25 บาทจ้า
โอเคแล้วเจอกันนะฮะ
มีไอติมด้วยนะคะ
นี่มีอะโวคาโดแก้วเท่าไหร่ครับ50 บาทนะครับ อันนี้มาจาก อ่านว่าอะไรเนี่ยจอหงวนนะครับนี่ของกรอบนะครับมีเสื้อผ้า เอ๊ะพวกข้าวสารน้ำมันพืชเข้าไปตรงไหนครับ ฝั่งขนุนเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ข้าวสารน้ำมันพืชนะครับ นี่ อันนี้ร้านอะไรฮะตุบตับตุบตับขายไงครับ
3 ห่อ 100จ้ะตรงนี้จะ3 ห่อ 100หมดเลย
3 ห่อ 100หมดเลยนะครับนี่ตุบตับ มาจากไหนครับมาจากจังหวัดไหน
ของเพชรบุรีจ้ะ
เพชรบุรีแท้ๆอันนี้อะไรครับหันมาดูหน่อย
อาลัวชาววังค่ะ
อร่อยชาวานะครับ3 กล่อง 100เหมือนกัน
อันนี้60 บาทค่ะอันนี้ข้าวฟู
60 บาท โอเคฝากร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของถูกนะครับของถูกพวกข้าวสารนะครับ นี่ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ โซนเสื้อผ้านะครับ นี่มาดูของถูกกันอย่าเพิ่งโรงไร้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นของธงฟ้าครับมาเลยนะฮะนี่ อย่างหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้ามีครบนะครับ อย่างนี้199นะครับ199นะฮะ399 199เป็นกาต้มน้ำนะครับนี่เยอะแยะเลยนะฮะ พัดลมก็มีพัดลม599นะครับซื้อ1แถม1นะครับนี่ ซื้อ1แถม1เต็มเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นของที่ไหนครับ โฮมโปรนะฮะ1แถม1นะฮะ ของถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับนี่มาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้กำลังซื้อไข่ครับไข่ไก่ขายไงครับ ไข่ไก่ จาก116นะครับเหลือ80นะครับไข่ไก่เบอร์ M นะครับนี่ กำลังส่งกันเลยนะฮะส่งกันเลย นะฮะ ไข่เยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นยาครับ10 ห่อ240ตกห่อละ24นะครับที่นี่ อันนี้ไข่นะครับไข่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับข้าวสาร จาก200เหลือ120นะครับตาไก่แจ้นะครับไก่แจ้ นะฮะอันนี้น้ำมันพืชครับน้ำมันพืชยาวมากนะครับ น้ำมันพืชก็ ของลี จาก50เหลือ38นะครับ50เหลือ38คนยาวมากนะครับนี่ คนยาวมากนะครับแล้วก็อันนี้ นะฮะธงฟ้าราคาประหยัด เข้ามาทางด้านหน้าศาลากลางนะครับนะฮะตรงลานจอดนะฮะ เราก็จะพบกับสินค้ามากมายนะครับมีของ มีดก็มีนะครับมีทุกอย่างฮะก็คือเหมือนงานศาลากลางเลยครับย่อมๆเลยนะฮะนี่ มีพระอัฏฐารสด้วย อันนี้ มงคลนะครับ มงคลนพเก้านะครับนี่เขาก็มานะครับมาเชิญมาได้เลยนะครับร้านกำลังเปิดนะครับ มีมีดมีอะไรก็เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้นะฮะ มีแชมพูมีอะไรมีก็คือไฮไลท์ก็คือไข่ไก่ครับ ไข่ไก่น้ำมันพืชนะฮะ ไข่ไก่น้ำมันพืชเดี๋ยวจะพาไปดู น้ำมันพืชนะครับนี่นะฮะ น้ำมันพืชโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ